ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนปีนี้นิสสันเมกามอบอั่งเปาสุดพิเศษให้กับนิสสันทุกรุ่น
นิสสันเซเรนารับอั่งเปาพิเศษ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง จองวันนี้รถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ
นิสสันคิกรับอั่งเปาพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษ ต่ำสุดเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หกสิบ งวด หรือดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น หรือผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด
อเมล่ารับอั่งเปาพิเศษ ดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือน
สำหรับ Nissan Terra อั่งเปาส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หกสิบ งวด หรือออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือน
ค่ะและลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากทดลองขับหรือว่าชมรถตัวจริงนะคะ ติดต่อพวกเราได้ที่นิสสันเมกาออโตโมบิลนะคะ และตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ